สวัสดีครับ กลับมาตามล่าหาร่างและสมองที่หายไปใน Bum Simulator อี พี ที่ สิบสอง นะครับ สำหรับ อี พี ที่แล้วเราก็ไปขโมยเครื่อง น่าจะเป็นเครื่องแปรสภาพหรือเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง เอามาไว้ที่ห้องใต้ดินของแก๊งน้องหนูของเรานะฮะ ส่วน quest วันนี้ก็คือมันบอกว่าให้มาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งตอนนี้เพิ่งจะ สิบโมงเช้า เราก็จะไปหาวิ่งทำอะไรเล่นข้างนอกก่อนละกัน ว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ อุ๊ย มีแก๊งอยู่ข้างหน้าด้วย ไปช่วยตัวประกันก่อน
Sorry for the trouble. I'll make it up to you, I promise.
เนี่ยตอนนี้อาชีพเมนช่วยตัวประกันก็ สามสิบห้าทับห้าสิบ แล้ว อีก สิบห้า ตัวเราก็จะปลดล็อก อาชีพเมนช่วยเหลือได้ แต่ตอนนี้เราวิ่งกลับบ้านก่อนดีกว่า ไปดูบ้านสิ มีอะไร โอ้ แล้วใครมาเพ้นเนี่ย เอาเป็นว่าเรานอนข้ามวันไปเลยแล้วกันครับ sleep เอ่อ ตอนนี้เที่ยง ไปสักประมาณสัก สิบสอง ชั่วโมงก็เที่ยงคืน ตีหนึ่ง อุ้ยได้แค่ สิบสอง ชั่วโมง อาหารติดลบเลือดหมด เอาไปหกชั่วโมงก่อนแล้วกัน ไป ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำแล้ว เดี๋ยวเราไป แวะ หาช่วยเหลือ พลพรรคดีกว่า
Throw some bearded guys in the container. Got it. First victim of our little experiment.
โอ้ย
Okay, pal. I think it's time to visit the Rad's hideout.
In you go for science. Phew, I think the chase is over.
โอ้หาไม่ทัน
You're sure taking your time, pal.
เอา
Time's up. Maybe try throwing your... I've never been so happy.
Come, entertain me, and you will be handsomely rewarded.
That's a good start!
Ah, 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 ah.
Mindless violence is... Ah! Man is getting bored. Better hurry. Nice! If that didn't entertain him, I don't know what will.
<laughs> เรียบร้อยฮะ quest ต่อยคนสิบคน เอ้าลงมาเจ็บอีกแล้ว เอาละครับ แล้วนี่ก็เป็น ติดอะไร อ๋อ เอาละครับ นี่ก็เป็นวัน ใหม่แล้วนะครับ เราจะมาดู quest กัน มันให้ทำอะไร ไหนครับพี่ โอ้ มันตั้งแล้ว มันตั้งเครื่องแล้ว ว่าแล้วก็ไปกันเลย
Ah, there you are.
อ๋ อคุณอยู่นี่แล้ว เราเชื่อมต่อและติดตั้งเครื่องแล้ว
However,
ยังไงก็
Uh-uh. Here comes
มาถึงส่วนที่น่าผิดหวังแล้ว
part.
ปัจจุบันมันยังใช้งานไม่ได้ ชิ้นส่วนสำคัญพังระหว่างการขนส่ง และถึงแม้ว่าเราจะมีชิ้นส่วนครบ เราก็ยังต้องการพลังงานมากกว่านี้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องรหัสผ่านพิเศษที่จำเป็นสำหรับการสตาร์ทเครื่องหลังการซ่อม ให้เดานะ อยากให้เราดูแลเรื่องทั้งหมดนี้ใช่ไหม ต้อง ทำไมฉันถึงต้องคาดหวังอีก ไม่ต้องเสียเวลาแล้ว เราจะหาอะไรทดแทนได้ที่ไหน ฉันไม่รู้ หมายความว่ายังไงที่ไม่รู้ หากเราทำงานสกปรกทั้งหมดให้นาย อย่างน้อยนายก็ควรมอบสติปัญญาให้เราบ้าง ฟังนะ มันเป็นชิ้นส่วนที่หายากมาก ตลอดชีวิตฉันไม่เคยเห็นอะไรที่มีคุณภาพต่ำเช่นนี้ น่าจะเลิกการผลิตไปแล้วหลายปี ฉันไม่รู้ว่าจะซื้ออันอื่นเหมือนแบบนี้ได้ที่ไหน งั้นอะไรมือสองเก่าๆคุณภาพต่ำล่ะ
I can only think of a single person who could have such a thing.
ฉันคิดถึงได้คนเดียวที่มีสิ่ง นี้
Uh, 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 uh-huh.
Exactly, pal.
แน่นอนเพื่อน
Mister Jello.
มิสเตอร์เจโร่ไง
Mister Jello?
มิสเตอร์เจโร่ตัว
The unstable clown who tried to explode my children and myself when we snuck into his junkyard?
ตลกสมอง เพี้ยนที่พยายามจะระเบิดฉันและลูกๆ เมื่อเราแอบเข้าไปในลานเก็บขยะของเขาน่ะเหรอ
Uh-huh.
ฟังดูดี
Sounds good. You know, giant
นายไม่ใช่หนูยักษ์อย่างน้อย
at least he won't
เขาคงไม่พยายามยัดระเบิดไว้กับนาย
I wouldn't be so sure about that.
ฉันก็ไม่ มั่นใจขนาดนั้น
Still, he's our best bet.
ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็น ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเรา
Oh,
โอ้บางทีคุณอาจจะมีของขวัญดีๆให้ฉัน
mate, gifts while you're there. Like something
ในขณะที่คุณอยู่ที่นั่นเหมือน
totally gnarly. You know,
อะไรบางอย่างที่น่ารังเกียจจริงๆรู้ไหม
a keepsake to remember you by.
Trixie, this is serious now.
ทริกซี่ นี่เป็น เรื่องจริงจังถ้าพูดอีกฉัน
One more word and I'll gag you with a spoon.
จะเอาช้อนอุดปาก
Take a chill pill.
ใจเย็นๆฉันจะออกไปแล้ว
I'm out of here. I'll see you later, okay?
ค่อยเจอกันภายหลังนะ โอเคไหม
I think you should go too.
ฉันคิดว่า นายก็ควรไปเหมือนกัน
We can discuss the next step.
เราจะหารือกันตอนต่อ
Get that missing part.
ไปหลังจากได้ชิ้น ส่วนที่ขาดหายไปแล้ว
Take this blueprint.
เอาพิมพ์เขียวนี่ไปใช้ความคิดหาสิ่งที่ควรหา
It should give you an idea what to look for. Good luck.
โชคดีและพยายามอย่า
Try not to explode, okay?
ให้มันระเบิด โอเคนะ โอ้โห นึกว่าจะได้แปลงร่างกลับไปเป็นปกตินะฮะ ยังไม่จบครับ ไม่มีอะไร ต้องไปตามหาอะไรอีก จากไอ้ตัวตลกเวรนั่นที่มันแปะระเบิดใส่เรา นี่ไง <laughs> ขึ้นรูปหน้ามันมาเลย เอ้ย ว่าแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า ยังไงก็ต้องไปเอาอยู่ดี หวังว่ารอบนี้มันคงจะไม่แปะระเบิดใส่เรานะ หรือไม่ก็ไล่ปาระเบิดใส่เราตอนเราไปขโมยอะไร หรือไม่ก็ อาจจะให้มาเลยก็ได้นะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้า เขาเรียกอะไรนะ เหมือนคณะละครสัตว์ฮะ ประมาณนี้ เรามาถึงที่นี่แล้ว ว่าแล้วก็ไปกับไปคุยกับโจ๊กเกอร์กันเลย
Hey, I missed your ugly mug. Boy, am I glad to see you're
ไอ้หนู ฉันดีใจที่เห็นหน้าตา โง่ๆของนายฉันขอไอ้นั่นจากนายได้ไหม
Can I get you anything?
Uh, uh-huh.
That's it.
นั่นมันค่อนข้างจำเพาะมาดูกัน
Let's see.
เฮ้ย มันเป็นวันที่โชคดีสำหรับนาย นายจะได้รับชิ้นส่วนฟรี มันไม่ทำให้นายร่าเริงหรอกเหรอ
Make you jolly.
Uh-huh.
Great.
เยี่ยม แล้วนายไม่อยากให้มิสเตอร์เจโร่ร่าเริงเหมือนกันเหรอ
To be jolly as well.
Uh-huh.
You bet your
พนันด้วยก้นนายเลย นายจะทำ นายรู้ไหมว่าอะไรทำให้มิสเตอร์เจโร่กลายเป็นมิสเตอร์จอลลี่
Jolly?
ไปกำจัดแมลงที่
Getting rid of the blasted bug infestation in my warehouse!
รบกวนในโกดังฉัน
I usually ignore tiny insects in my junkyard, but those are
ฉันมักจะมองข้ามแมลงตัวเล็กใน ลานเก็บขยะฉัน แต่พวกมันเป็นแมลงตัวใหญ่
of the big kind.
โดย ปกติแล้วพวกมันจะหายไป
Normally, they would be gone with a bang in a matter of seconds.
ในไม่กี่วินาทีด้วยสไตล์ เดิมๆของ
Classic Mister Jello style.
มิสเตอร์เจลโล
However, the warehouse is full of, uh,
ไงก็ตาม โกดังเต็มไปด้วยเอ่อของขวัญใช่
gifts. Yes,
ของขวัญที่ละเอียดอ่อนมากๆที่ฉันทำให้เพื่อนของฉัน
gifts I've made for my friends.
น่าเสียดายนั่นหมายความว่าไม่สามารถ
Unfortunately, that means no explosions or any other kind of highly destructive forces can be used.
ใช้ ระเบิดตูมตามหรืออื่นๆได้
How about a deal?
แล้วข้อตกลงล่ะ ทำให้จุดบกพร่องเหล่านี้
Make these bugs depart from these parts, and I will be partial to parting with this particular part.
หายไปเหรอ และฉันจะแยกชิ้นส่วน นี้กับชิ้นส่วนนั้นโดยเฉพาะ
Bam! The deal is sealed.
แบม ข้อตกลงเรียบร้อย
Remember,
จำไว้นะห้ามตูมตาม
no explosion. I love being rewarded for doing stuff that we usually do.
ฉันชอบ เมื่อเราได้รับรางวัลจาก สิ่งที่เราทำ
On the other hand, I hate being told what I can and cannot do.
ในทางกลับกัน ฉัน เกลียดการถูกบอ กว่าฉันทำได้และไม่ได้ เอาละครับ มันบอกว่าให้เราไปเคลียร์ warehouse โกดังเก็บของของมัน บอกว่ามีแมลงตัวใหญ่ แมลงอะไรเนาะตัวใหญ่
Anyways, let's teach those bugs a lesson the old-fashioned way.
โอ้โห
Guys, I think someone's at the door.
แมลงตัวใหญ่
How you like that, creep?
เฮ้ย กาดได้ กาดได้
You punch like a girl.
Well, we're just getting started. Had enough?
เดี๋ยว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  เอช พี หมด
Uh, why do I have to take care of everything myself?
อ่า เติมเอช พีก่อนแป๊บนึง มา มา
For the honor! Oh, take that, you creep. Had enough.
ปุ๊ปุ๊ มา มาอีก เดี๋ยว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  เอช พี หมด stamina หมด stamina หมด เดี๋ยวขอเติม ขอเติม ตุ๊บ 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 เอายัง ยังไม่น้อย ตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ
The bomb!
ตุ๊บ ตุ๊บ ยัง ยังจะลุกก็ไม่ยัง นอนไว้
See? We don't even need the fancy stuff to squash bugs.
โอเค
We're superior, pal!
หมดหรือยัง เหมือนจะหมดแล้วนะ ใช่ไหม มีอะไรอีกไหม เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ หมดแล้วมั้งลองไปส่ง quest ดูฮะ ว่าแล้วก็
Ah, my
ไป
customer. Wow,
ว้าวฉันประทับใจมาก
I'm impressed. Here's your free part.
นี่คือชิ้นส่วนฟรีของ นายฉันขาย
I only ever sold one of those anyway.
นายได้เพียง แค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ลูกค้าที่ซื้อมันน่าขนลุกมาก
Client who bought it was creepy as fuck.
นายรู้ไหม
So skinny and pale, I could swear he was a little skeleton.
ผอมและซีด มากฉันสาบานได้เลยว่าเขาคือโครง กระดูกจริงๆ
Gave me the creeps. Yeah, I know, right?
ใช่ฉันรู้แล้วไง
Not many things can scare Mister Jello.
มี ไม่กี่อย่างที่ทำให้มิสเตอร์เจโร่หวาดกลัวได้ แต่มิสเตอร์โบนทำ
But Mister Bones did. So I asked around.
ดังนั้นจะเลยถามไปทั่ว มิสเตอร์โบนขายอวัยวะและผิวหนังของเขาให้กับผู้เสนอราคาสูงสุด
The word is, Mister Bones sold his organs and skin to the highest bidder. Some people say
บางคนบอ กว่าเขามอบวิญญาณให้
he even offered his soul to the demon in exchange for financial success.
กับปีศาจเพื่อแลกกับความ ร่ำรวย
And now he's desperately searching for his twin
และตอนนี้เขากำลัง ค้นหาน้องชายฝาแฝดของเขาอย่างสิ้นหวัง
so he can offer an identical soul
เพื่อที่เขาจะถวายวิญญาณที่เหมือนกันแทนวิญญาณของตัวเอง
instead of his own. Yeah, but who would believe such
แต่ใครจะ เชื่อเรื่องไร้สาระพวกนี้ฉันพูดถูกไหม
bullshit, am I right? Here, take one of my special gifts.
เอาของขวัญพิเศษของฉันไปสักชิ้น น่าจะ ทำให้อารมณ์ดี
This should brighten up the mood a little bit.
ขึ้นสักหน่อย
Hey, great friends deserve great gifts.
เฮ้ยเพื่อนที่ดี สมควรได้รับของรางวัลที่ดี
Great friends also don't mention a warehouse full of explosives to the authorities, right?
เพื่อนที่ ดีก็ไม่ควรพูดถึงโกดังที่เต็มไปด้วยระเบิดให้เจ้าหน้าที่ฟังใช่ไหม ยอดเยี่ยม
Fantastic.
นี่ถึงเวลาที่นายต้องเคลื่อนที่
For you to blow and time for Mister Jello to clean the mess you left.
และถึงเวลาที่เย ลโล่ต้องทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่นายทิ้งไว้
Smell you later.
แล้วเจอกัน ในที่สุดใกล้จะได้
Finally!
ร่างกายกลับมา
One step closer to getting my body back.
อีกก้าวแล้ว
Don't worry, pal, I haven't forgotten about your brain.
ไม่ต้องห่วง เพื่อนฉันไม่ลืมสมองนาย หรอก
In fact,
อันที่จริงฉันคิดว่าฉันรู้
I think I figured out how to locate your missing gray matter.
วิธีค้นหาสารสีเทาที่หายไปแล้วนะ
So just keep on helping Raz with getting the machine up and running, and leave the brain to me, okay?
ดังนั้น ช่วยพวกหนูต่อไปใน การเตรียมเครื่องและ ปล่อยให้สมองเป็น หน้าที่ของฉันโอเคไหม ครับตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนของเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาชิ้นส่วนตัวนี้ไปประกอบใส่กับเครื่องที่อยู่ในรังหนู แต่ว่าคงต้องเอาไว้ใน อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้พบ กันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ก็ สวัสดีครับ